จัดไปพี่น้อง ก้อยมดแดงใส่ปลา <laughs> โอ้ แซ่บโลดมื้อนี้ มาเด้อ แซ่บ เป็ด เป็ดน้อง จึ้งไว้ข้าง จึ้งไว้แล้วมั้ง จัดก้อยปลายามเที่ยง แซ่บเด้อพี่น้อง ดาราเพิ่นมาเยี่ยมยามสวน <laughs> บ่อยากเข้ากล้อง
อยู่ในเชิงพริก โอ้โห
กำลังปรุงพี่น้องเอ้ย โอ้
เผ็ดบ่
ก้อยปลาใหญ่ๆ
ใส่เผ็ดเผ็ด
ใส่เผ็ดโลดเนาะ มาเฮา FC มา มาเด้อพี่น้องเด้อ กินก้อยปลาเด้อมัน มะเขือมะแข้งก็บ่เอาเนาะ แข้งขมก็บ่เอามัน กินแบบเพียวๆ ล้างถ้วยนี่ก่อน แก้วเอ้ย มาเด้อ แก้วบ่เลิกงานแล้วแก้ว ฝีมือขั้นเทพ ชิมนะครับ มะระยั่วๆ
เป็นไง ใส่ปลาแดกบ่
จวด จี๊ดโพด จี๊ดโพด
เผ็ดบ่
พอละ เค็มหน่อย มันก็แล้ว
ก้อยท้องเอาในหม้อน้อยนะ คั่ว เราก็มา มันก็มันแต่
ขี้นี่ครับ
เบิ่งเลยเด้อก้อยเอ้ย
บ่ค่อย
มาหากระบวงนะ อ้ายกูได้
เจ๊กี้
ปลามันกระดกเด้
พริกรอเด้ แม่นี่ มาลูก
ตุ่มพริกก็ในถ้วยนั่นก็เอามา
แซ่บ โคตรแซ่บเลย มา ได้แล้ว